นี่ครับ วันนี้โช้คตัวนี้เลยครับ ดูให้จบ จ่ายไม่แพงนะครับ Fortuner นะครับ นี่ปาอะไรวะ ปานเทศนะ นี่ครับ ที่ผมแอบถ่ายอยู่ข้างหลัง อ่ะ เดี๋ยวเรามา unbox โช้คตัวนี้ครับ ที่ทาง NP ขายชื่อว่า EXPLORER วันนี้หนุ่มหล่อของผมครับ
สวัสดีครับ
นี่จาก EXPLORER เลยวันนี้มา
ครับ ผมเบิร์ดนะครับ วันนี้มา ส่งโช้คตัวนี้ EXPLORER
อ่ะ เลยจับมา
Fortuner
จับมาอธิบายเลยว่ามันมีอะไรบ้าง
ครับ
อ่ะ พี่เบิร์ตเอาทีละชิ้นเลย
ครับ ตัวนี้ก็จะเป็น
เริ่มจากอันนี้เลย อ่ะ นั่งดีกว่า
ได้ครับพี่จอม
อ่ะ
อันนี้ก็จะเป็นโช้คคู่หน้า ปรับสูงต่ำได้
นี่ทูน่าเป็นระบบ
ตัวนี้ monotube ครับ
monotube ขยายความคำว่า
ครับ
monotube ให้แฟนเพจผมดูหน่อย
monotube ก็จะเป็นห้องแก๊สแยกกับห้องน้ำมัน
อ่านี่ข้างล่างนี่เป็นห้องแก๊ส
ใช่ครับ แล้วด้านบนก็เป็นห้องน้ำมัน
ข้างบนนี่เป็นห้องน้ำมันนะครับ
ก็จะได้เรื่องความนุ่ม แล้วก็การขับขี่ที่เสถียรนิ่งหนึบอะไรเงี้ยครับ
นะ
ก็จะจะเป็นเป็นรุ่นนี้
ก็คือแบบว่าอัปเกรดขึ้นมานะครับ เป็นสองห้องแล้วก็โช้คหลัง
ครับ โช้คหลังก็จะเป็น monotube เหมือนกัน
นี่
ครับ ตัวนี้
นี่ครับ นี่ครับกั้น
ข้างบนก็จะเป็นห้อง อ่าด้านบนนี้เป็นห้องแก๊สด้านล่างเป็นห้องน้ำมัน
อ่ะ
ครับ
นี่นะครับ ข้างล่างเป็นสีแดงนะ ถ้ามองจากข้างหลังนี่รู้เลยว่าเปลี่ยนโช้คมาคันนี้นะครับ
เป็นโช้คแต่งครับ
เป็นโช้คแต่งนะครับรู้เลยนะ
ใช่ครับ ใช่แล้วก็จะมีเป็นสติกเกอร์ให้ยางหุ้มอะไรให้
สติกเกอร์เนี่ยเราแปะที่ก้านโช้ค
แปะที่ตัวโช้คครับ
นะอ่ะแล้วมาแปะดูดิ
ตัวนี้ใช่ครับ
แปะตรงไหน
อันนี้ก็
แปะตรงไหน เอาดูหน่อย
นี่ครับ
แปะดูสักชิ้นนี่แปะดูสักชิ้นนี่มันหน้าตามันจะเป็นยังไงพี่ เดี๋ยวเราแปะให้ดูเลยนะครับ สักชิ้นหนึ่งคือทั้งหมดเนี้ยอุปกรณ์พวกนี้ก็คือจะให้มาด้วยกันทั้งหมดเลยนะครับ ให้มาด้วยกันทั้งหมดเลย เดี๋ยวเราแปะให้ดู
ก็จะแปะเป็นแบบนี้
นี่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 หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ เห็นชัดเลยสวยเลย
อันนี้เดี๋ยวเราแปะอีกทีหนึ่ง
นะ เดี๋ยวมาแปะอีกทีหนึ่งนะครับ
ครับ
แล้วก็มียางกันฝุ่น
ยางกันฝุ่นให้
มาให้นะครับครบนะครับ
ครับ
ครบชุด
คันนี้มาพร้อมกับสปริงโหลด
โอ้โห นี่ขอดูหน่อย
ตัวนี้สปริงโหลดของ EXPLORER หนึ่งจุดห้า
ผมชอบสีนะ
ครับ
สีนะครับ นี่ครับ ที โอ วาย สามเจ็ดห้า นี่รหัส
เป็นรุ่นครับ
รุ่นนะครับอ่าสีนะ
เป็น EXPLORER นะครับ
เป็น EXPLORER นะครับ แล้วเดี๋ยว
สปริงโหลด
มาดูกันว่า เดี๋ยวผมแอบไปถามพี่เขาถ่ายอยู่ข้างหลังนะ
หลังติดตั้งแล้ว
มาดูกันว่าทำไมถึงอยากเปลี่ยนเพราะว่าอารมณ์เดิมมันเป็นยังไงพี่
อารมณ์เดิมอะครับ
ใช่
มันย้วยๆ
มันย้อยๆ
ใช่แล้วลูกผมอะเมาเมารถด้วย <laughs> ใช่ครับใช่
แสดงว่าชอบนั่งแถวสาม ใช่ไหมเด็กๆชอบนั่งแถวสามนะครับ
ใช่พาลาออกทริปแล้วมันจะแบบเมารถ
หลายบ้านนะครับ เด็กๆชอบนั่งแถวสามบอกว่าป๊าหนูไม่ชอบนั่งแถวสองหนูไม่ชอบนั่งข้างป๊าแต่หนูชอบนั่งแถวสามใช่ไหมใช่ไหมอ่า
อ่า ใช่ใช่ครับ เลยเลยต้องไม่นั่งหน้าช่วงช่วงที่ยังไม่ได้เปลี่ยนโช้คนะต้องไปนั่งหน้าแทน <laughs> ใช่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 
ใช่ไหมใช่ไหมอ่าเอาละครับ เดี๋ยวเรามาปรับแต่งกันให้ดูนะครับคันนี้เราปรับระดับสูงต่ำได้ใช่ไหมพี่เบิร์ต
ครับ ปรับได้ครับ
อ่ะยังไงเอ่ย
ก็ขันสตาร์ทปรับใช้ตรงนี้ใช้สปริงเดิมนะครับหน้าใช้สปริงเดิมได้เลยแล้วเราก็สามารถปรับสูงต่ำได้
อ่ะ นี่
เป็นสไลด์ตัวนี้ครับ เป็นเป็นแหวนแหวนหมุนขึ้นไปครับ เราก็สามารถจะปรับได้
ลงได้เยอะเท่าไหร่
ลงได้ประมาณ อ่าเกือบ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 สองนิ้ว
ทรงอะทรงทรง เกือบเกือบสองนิ้ว
ครับกำลังกำลังไม่บีบสปริงมากไม่อะไรมาก
นะครับ ไม่มีผลกับความนุ่มนวล
ขึ้น ไม่มีผลครับไม่มีผลครับขึ้นก็ประมาณนิ้วกว่าอะไรเงี้ยกำลังสวย
นะครับ ก็ คือใครอยากปรับแต่งให้รถโหลด
ครับ
ก็ปรับตรงนี้ได้เลย
ใช่ครับสามารถปรับลงมาได้
นะครับไม่เกินสองนิ้วผมว่าทรงมันพอดีนะสองนิ้ว
มันกำลังสวยสำหรับ
ใส่ยางสองหกห้าสี่สิบแปด
ครับ
คันนี้ยางมาดูยางคันนี้โยโกด้วยเออคันนี้แต่งเต็มนะครับ นี่ยางลายสวยโยโกตัวนี้ครับ นี่โยโกนะครับ แล้วก็ นี่กำลังเดี๋ยวเปลี่ยนถอดใส่แล้วก็เดี๋ยวเสร็จแล้วพาไปดูต่อนะครับ ว่าทดลองกันว่าคันนี้ feeling เป็นยังไงเดี๋ยวรอติดตามครับ